ในค่ำคืนวันลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ท้องฟ้าจะสว่างไสวด้วยปรากฏการณ์ซูเปอร์ฟูลมูนหรือพระจันทร์เต็มดวง ที่มีขนาดใหญ่และสว่างที่สุดแห่งปี ซึ่งเกิดขึ้นตรงกับวันสำคัญทางวัฒนธรรมไทย วันลอยกระทง วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ นี่ไม่ใช่เพียงค่ำคืนแห่งความงามของแสงจันทร์เท่านั้น แต่ยังเป็นคืนที่พลังของดวงดาว โดยเฉพาะพลังแห่งพระจันทร์เต็มดวงในราศีพฤษภ ส่งผลอย่างลึกซึ้งต่อชีวิตของผู้คนทั้ง สิบสอง ราศี โดยเฉพาะด้านอารมณ์ การปล่อยวาง ความรัก และการเริ่มต้นใหม่ในเส้นทางชีวิต ในค่ำคืนนี้ พลังของพระจันทร์จะอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้โลกที่สุด ทำให้แรงดึงดูดทางจิตใจและอารมณ์ของเราถูกขยายขึ้นเป็นพิเศษ เป็นช่วงเวลาที่ดีเยี่ยมในการปล่อยสิ่งเก่า และตั้งเจตนาใหม่ ตามหลักโหราศาสตร์สากล และไทย หมอแว่นแม่นเป๊ะ จะพาคุณไปเจาะลึกว่าซูเปอร์ฟูลมูนครั้งนี้ ส่งผลต่อแต่ละราศีอย่างไร ใครจะได้พลังบวกด้านโชคลาภ ความรัก หรือการเปลี่ยนแปลงชีวิต พร้อมเคล็ดเสริมดวงรับพลังพระจันทร์อย่างถูกวิธี คืนแห่งจันทราสว่างนี้ อาจเป็นคืนที่ชะตาชีวิตของคุณเริ่มต้นใหม่อีกครั้งก็เป็นได้
คืนวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือช่วงเวลาที่โลกจะได้สัมผัสกับปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์อันงดงาม ซูเปอร์ฟูลมูน หรือพระจันทร์เต็มดวงที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุดในรอบปี ทำให้ดวงจันทร์ปรากฏใหญ่ขึ้นกว่าปกติ ราว เจ็ดถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และสว่างกว่าปกติถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความพิเศษคือซูเปอร์ฟูลมูนครั้งนี้เกิดตรงกับวันลอยกระทง ซึ่งตามคติไทยถือเป็นวันขอขมาแม่น้ำและปล่อยเคราะห์สิ่งไม่ดีออกจากชีวิต เมื่อรวมเข้ากับพลังทางโหราศาสตร์ของพระจันทร์ในตำแหน่งราศีพฤษภหรือทอรัสฟูลมูนซึ่งเป็นราศีแห่งความมั่นคง ความรัก ความสุขทางวัตถุและทรัพย์สิน จึงนับเป็นคืนแห่งการปล่อยและรับอย่างแท้จริง พระจันทร์ในราศีพฤษภอยู่ในภาวะ Exalted หรือได้ตำแหน่งเกษตร ซึ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยและสากล หมายถึงพระจันทร์อยู่ในตำแหน่งที่ทรงพลังสูงสุด ให้ผลดีทางด้านการเงิน ความอุดมสมบูรณ์ ความรัก ความสบายใจ และการได้มาซึ่งสิ่งที่ปรารถนา ในระดับจิตวิญญาณ พลังของซูเปอร์ฟูลมูนครั้งนี้ เป็นเวลาที่พลังความคิด ความตั้งใจ และการสวดอธิษฐานจะขยายผลได้แรงกว่าปกติ ผู้ที่ใช้เวลานี้ในการทำสมาธิ ปล่อยวาง หรือขอพรเรื่องความรักและทรัพย์สิน จะได้รับแรงหนุนจากพลังแห่งจันทราที่แรงเป็นพิเศษ นอกจากนี้ นักโหราศาสตร์ยังเชื่อว่า พระจันทร์เต็มดวงในราศีพฤษภครั้งนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของการปรับสมดุลระหว่างหัวใจกับเหตุผล เป็นเวลาที่เหมาะกับการตัดสินใจครั้งสำคัญ เช่น ปลดหนี้ ปรับแผนชีวิต หรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ หลังช่วงที่ลังเลมายาวนาน กล่าวได้ว่าซูเปอร์ฟูลมูนวันลอยกระทง สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด คือคืนที่ธรรมชาติ ดวงดาว และความศรัทธาของมนุษย์ มาบรรจบกันในพลังเดียว คือพลังแห่งการปล่อยสิ่งเก่า และเปิดรับสิ่งใหม่อย่างแท้จริง
พลังของพระจันทร์ไม่เพียงแต่ส่งผลทางอารมณ์ของมนุษย์เท่านั้น แต่ยังมีผลต่อธรรมชาติและจักรวาลในระดับกว้าง เมื่อเกิดซูเปอร์ฟูลมูนหรือพระจันทร์เต็มดวงที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุด แรงดึงดูดของดวงจันทร์จะมีอิทธิพลโดยตรงต่อน้ำในทะเล กระแสน้ำขึ้นลง และแม้กระทั่งพลังแม่เหล็กของโลกเอง นักดาราศาสตร์พบว่าในช่วงซูเปอร์ฟูลมูนมักเกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นสูงสุดในรอบปี หรือ King Tide ซึ่งในทางโบราณจึงมักมีความเชื่อว่า พระจันทร์เต็มดวงนำมาซึ่งพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง เพราะเป็นช่วงที่โลกและจิตใจมนุษย์อยู่ในจุดตึงที่สุดก่อนจะคลายลงหลังจันทร์เต็มดวงผ่านไป ในทางโหราศาสตร์ พระจันทร์ถือเป็นตัวแทนของจิตใจ ความรู้สึก สัญชาตญาณ และพลังแห่งผู้หญิง หรือหยิน Energy ดังนั้นซูเปอร์ฟูลมูนครั้งนี้จึงถือเป็นช่วงเวลาที่อารมณ์จะรุนแรงขึ้น ทั้งในแง่ดีและแง่ท้าทาย ความรู้สึกที่เก็บไว้อาจพุ่งออกมาอย่างไม่คาดคิด บางคนอาจน้ำตาไหลโดยไม่มีเหตุผล ในขณะที่บางคนกลับรู้สึกตื่นรู้ เหมือนได้เปิดใจรับพลังใหม่ที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน สำหรับประเทศไทย คืนวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเห็นพระจันทร์เต็มดวงดวงโตที่สุดบนท้องฟ้า ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหลังดวงอาทิตย์ตก และจะอยู่บนฟ้าไปจนถึงรุ่งเช้าในวันที่ หก พฤศจิกายน ทำให้ค่ำคืนนั้นกลายเป็นค่ำคืนแห่งความงดงามและความสงบ ที่ผสมผสานทั้งความเชื่อ วัฒนธรรม และพลังแห่งจักรวาลเข้าไว้ด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีความพิเศษอีกประการหนึ่งคือ พระจันทร์ดวงนี้จะเคลื่อนเข้าใกล้ดาวพฤหัสบดี หรือจูปิเตอร์ ซึ่งในทางโหราศาสตร์ถือเป็นดาวแห่งโชคลาภ ปัญญา และการขยายผลดี หมายความว่า พลังแห่งจันทราครั้งนี้จะช่วยขยายพลังด้านบวก ทั้งเรื่องโชคลาภ ความรัก และการเริ่มต้นใหม่ โดยเฉพาะกับผู้ที่ตั้งจิตอธิษฐานหรือทำบุญในคืนนี้ กล่าวได้ว่าซูเปอร์ฟูลมูนวันลอยกระทง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ใช่เพียงปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ แต่คือคืนแห่งการผสานพลังของธรรมชาติและจิตวิญญาณ ที่ส่งผลทั้งต่อโลกและต่อหัวใจของมนุษย์ทุกคนอย่างลึกซึ้ง ผู้ที่เข้าใจและใช้พลังนี้อย่างถูกวิธี จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์
ซูเปอร์ฟูลมูนครั้งนี้เกิดขึ้นในราศีพฤษภ ทอรัส ซึ่งเป็นราศีธาตุดินที่เกี่ยวกับความมั่นคง ทรัพย์สิน ความสุขทางวัตถุ และความรักที่จับต้องได้ เมื่อพระจันทร์เต็มดวงในราศีนี้ พลังของมันจึงกระตุ้นให้ผู้คนรู้สึกอยากสร้างความมั่นคง อยากลงมือทำ อยากมีชีวิตที่มั่งคั่งและปลอดภัยมากขึ้น โดยเฉพาะในด้านการเงิน ความสัมพันธ์ และคุณค่าชีวิต อย่างไรก็ตาม เมื่อพระจันทร์เต็มในราศีใด ราศีที่อยู่ตรงข้าม หรืออยู่ในมุมแรงกับราศีนั้น ก็มักได้รับอิทธิพลเช่นกัน ครั้งนี้ราศีที่ต้องระวังคือ พิจิก สิงห์ และกุม ซึ่งจะถูกท้าทายให้ปรับสมดุลของความต้องการกับสิ่งที่มีอยู่ มาดูว่าแต่ละราศีจะได้รับพลังแบบใดจากซูเปอร์ฟูลมูนครั้งนี้ ราศีเมษ พระจันทร์ส่งผลตรงต่อภพการเงินโดยตรง ช่วงนี้จะมีรายได้เพิ่ม หรือได้รับผลตอบแทนจากสิ่งที่เคยลงแรงไว้ มีเกณฑ์ได้เงินก้อน หรือพบช่องทางใหม่ในการสร้างรายได้ แต่ต้องระวังอารมณ์อยากใช้เงิน เพราะความสุขชั่วคราว ควรใช้พลังฟูลมูนตั้งจิตขอพรด้านความมั่นคง ราศีพฤษภ นี่คือพระจันทร์ในราศีของคุณโดยตรง พลังจะหนุนอย่างแรงในด้านเสน่ห์และโอกาสใหม่ในชีวิต ใครที่อยากเริ่มต้นสิ่งใหม่ เช่น ความสัมพันธ์ การงาน หรือเปลี่ยนภาพลักษณ์ตนเอง ให้เริ่มในช่วงนี้ คุณจะโดดเด่นเป็นพิเศษ เป็นช่วงเวลาแห่งการเปิดใจ และเริ่มต้นชีวิตบทใหม่ ราศีเมถุน พระจันทร์ส่งผลต่อภพจิตใต้สำนึก ทำให้รู้สึกอ่อนไหว คิดเยอะ หรือเจอเรื่องจากอดีตกลับมาคิดอีกครั้ง ฟูลมูนนี้คือโอกาสดีในการปล่อยสิ่งเก่าๆออกจากใจ เช่น การให้อภัยคนที่ทำร้ายเรา หรือการเขียนสิ่งที่อยากปล่อยทิ้งแล้วเผาในคืนพระจันทร์เต็ม ราศีกรกฎ พระจันทร์เป็นดาวประจำตัวของคุณ ดังนั้น พลังของคืนฟูลมูนจึงแรงเป็นพิเศษ มีโอกาสพบคนที่นำโชคเข้ามาในชีวิต ทั้งเพื่อนใหม่ พันธมิตรทางงาน หรือคนที่อาจกลายเป็นคนสำคัญในอนาคต ด้านโชคลาภโดดเด่น แต่ต้องระวังอารมณ์อ่อนไหวเกินไป ราศีสิงห์ ฟูลมูนครั้งนี้ส่งผลต่อภพการงานโดยตรง คุณอาจรู้สึกอิ่มตัวหรืออยากเปลี่ยนแปลงงาน บางคนจะได้โอกาสใหม่ที่คาดไม่ถึง หรือมีข่าวดีเรื่องเลื่อนขั้น แต่ให้ระวังความเหนื่อยหรือความกดดันที่มาพร้อมความสำเร็จ ใช้พลังจันทร์ตั้งจิตให้สมดุลระหว่างงานกับชีวิต
ราศีกันย์ เป็นจังหวะดีของการขยายความรู้ ท่องเที่ยว หรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่เกี่ยวกับต่างประเทศ ฟูลมูนนี้จะเปิดพลังให้คุณมองโลกในมุมใหม่ เหมาะแก่การตั้งเจตนารมณ์ด้านการเรียนรู้ หรือทำบุญในต่างแดน จะได้รับพลังหนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ราศีตุล ฟูลมูนครั้งนี้อยู่ในภพมรณะ หรือภพการเปลี่ยนแปลง คุณอาจมีความรู้สึกเหมือนชีวิตอยู่ในช่วงต้องสละบางสิ่งเพื่อเริ่มต้นใหม่ เป็นเวลาที่ดีในการจบสิ่งเก่าอย่างสงบ เพื่อเปิดทางสิ่งใหม่ที่ดีกว่า เหมาะแก่การทำบุญปล่อยสัตว์ หรือบริจาคเพื่ออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร ราศีพิจิก พลังฟูลมูนตรงข้ามกับราศีคุณโดยตรง ความสัมพันธ์จะเป็นประเด็นสำคัญ อาจมีการปรับความเข้าใจ พูดคุย เปิดใจหรือจบสิ่งที่ค้างคามานาน ฟูลมูนนี้จะเปิดความจริงที่ซ่อนอยู่ในใจ เหมาะแก่การให้อภัย และเลือกทางใหม่อย่างมีสติ ราศีธนู พระจันทร์ส่องภพการงานและสุขภาพ คุณอาจได้แรงบันดาลใจใหม่ในการทำงาน หรือเริ่มต้นวางแผนเป้าหมายชีวิตอย่างจริงจัง เป็นเวลาที่ดีในการปรับสมดุลชีวิตประจำวัน ทำบุญด้วยน้ำดื่มหรือบริจาคของใช้ จะช่วยเสริมพลังบวก ราศีมังกร ฟูลมูนครั้งนี้หนุนด้านความรักและโชคลาภ ความสุขจะกลับมาอีกครั้ง หลังจากความเหนื่อยที่ผ่านมา เหมาะแก่การตั้งเจตนาเรื่องความรัก โชคลาภ หรือการมีลูก สำหรับคนโสดจะมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจในวงสังคมใหม่ๆ ราศีกุม พระจันทร์ส่องภพเรือนบ้านและครอบครัว คุณอาจต้องจัดการเรื่องบ้านที่อยู่อาศัย หรือความสัมพันธ์ในครอบครัวให้ลงตัว เหมาะแก่การทำความสะอาด ปรับบ้าน หรือวางแผนเรื่องทรัพย์สินที่ดิน เพื่อรับพลังใหม่หลังฟูลมูนผ่านไป ราศีมีน ฟูลมูนครั้งนี้กระตุ้นภพการสื่อสารและการเดินทาง ใครที่ทำงานด้านสื่อ การตลาด หรือการติดต่อสื่อสาร จะมีโอกาสสำเร็จเป็นพิเศษ พลังคำพูดจะส่งผลแรงในช่วงนี้ ระวังคำพูดที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด ควรใช้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจมากกว่าการโต้เถียง กล่าวโดยสรุป ซูเปอร์ฟูลมูนครั้งนี้คือคืนแห่งพลังจิตใจ การสะท้อนความจริง และการเปลี่ยนแปลงในเส้นทางชีวิต ใครที่เข้าใจพลังของมัน จะสามารถใช้จังหวะนี้เพื่อปล่อยสิ่งเก่าที่ถ่วงไว้ และเปิดประตูรับพลังใหม่ที่มั่งคั่งและสงบสุขกว่าเดิม
คืนพระจันทร์เต็มดวงที่ตรงกับวันลอยกระทง ไม่ใช่เพียงคืนแห่งความงดงามทางธรรมชาติ แต่ยังถือเป็นคืนแห่ง พลังแห่งการปล่อยวางและการขอพรที่สำคัญที่สุดในรอบปี โดยเฉพาะเมื่อเป็นซูเปอร์ฟูลมูนที่อยู่ในราศีพฤษภซึ่งเกี่ยวข้องกับความมั่นคง ความรัก ทรัพย์สิน และความสุขทางกายใจ ดังนั้น หากต้องการรับพลังจันทราให้เต็มที่ ควรปฏิบัติตามเคล็ดดังต่อไปนี้ หนึ่ง พิธีขอพรและปล่อยเคราะห์กับพระจันทร์ เวลาเหมาะสมที่สุดคือหลัง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ของวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้นำภาชนะใส่น้ำสะอาด วางไว้ในที่กลางแจ้งให้แสงพระจันทร์ส่องถึง ถือเป็นน้ำจันทร์ศักดิ์สิทธิ์ นั่งสงบจิต ตั้งใจอธิษฐานถึงสิ่งที่อยากปล่อยไป เช่น ความทุกข์ ความกังวล หรือความสัมพันธ์ที่หมดอายุ พร้อมขอพลังใหม่เข้ามาแทน เมื่ออธิษฐานเสร็จ ให้นำน้ำจันทร์นั้นมาล้างหน้า หรือประพรมร่างกายเบาๆ เพื่อเสริมพลังความสงบและความมั่นใจ สอง เคล็ดลับเสริมโชคลาภและความรัก สวมใส่เสื้อผ้าสีเงิน สีขาว หรือสีชมพูอ่อน เพราะเป็นสีแห่งดาวจันทร์และพลังแห่งความอ่อนโยน จะช่วยเปิดรับพลังแห่งโชคลาภและความรัก ไหว้พระจันทร์ หรือสวดมนต์บทมหาเมตตา หรือพระจันทร์บูชา เพื่อเสริมพลังภายในจิต สำหรับคนโสด ฟูลมูนครั้งนี้เหมาะกับการเปิดใจ หากมีคนที่คุณรู้สึกดีด้วย ลองส่งข้อความพูดคุย จะมีพลังดึงดูดพิเศษในคืนนี้ สาม การทำบุญเสริมดวง ฟูลมูนครั้งนี้สัมพันธ์กับพลังแห่งการให้อภัยและความสมดุล ดังนั้นการทำบุญที่เหมาะคือ ทำบุญกับผู้สูงอายุ ผู้พิการ หรือสัตว์จรจัด ปล่อยปลา ปล่อยเต่า หรือจุดเทียนลอยน้ำ พร้อมกล่าวคำขอขมาพระแม่คงคา การทำบุญในคืนนี้ถือเป็นการปล่อยพลังกรรมเก่า และเปิดทางให้โชคลาภใหม่เข้ามาในชีวิต สี่ การตั้งเจตนา หรือ manifestation เขียนสิ่งที่อยากปล่อยไป และสิ่งที่อยากได้เข้ามาบนกระดาษสองใบ เผากระดาษใบแรกเพื่อปล่อยสิ่งเก่าออกไป เก็บกระดาษใบที่สองไว้ในที่สว่าง เช่น ใต้โคมไฟ หรือบนหิ้งพระ เพื่อเป็นพลังเจตนาใหม่ในเดือนต่อไป ห้า อัญมณีและเครื่องรางเสริมพลังจันทรา มูนสโตน หรือหินพระจันทร์ ช่วยเสริมพลังจิต ความสมดุลทางอารมณ์ และดึงดูดความรัก โรสควอตซ์ หรือหินควอตซ์ชมพู เสริมพลังเมตตาและความสัมพันธ์ที่ดี Green Aventurine หรือหินอเวนจูรินเขียว ดึงดูดโชคลาภและพลังงานการเงิน การนำอัญมณีเหล่านี้ออกมาวางรับแสงจันทร์ในคืนวันที่ ห้า พฤศจิกายน จะช่วยชาร์จพลังให้หินกลับมาสดใส และส่งผลได้แรงขึ้น หก การสวดมนต์และนั่งสมาธิ บทสวดบูชาพระจันทร์ที่แนะนำคือ คาถาบูชาพระจันทร์ อิติปิโส ภควา จันทเทวราชา สทาโสพนัง อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมพุทธายะ สวดเก้าจบ พร้อมนั่งสมาธิประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อรับพลังแห่งความสงบ คืนนี้คือคืนแห่งพลังงานบริสุทธิ์จากจักรวาล ที่มอบโอกาสให้เราทุกคนเริ่มต้นใหม่อย่างมีสติ หากทำจิตใจให้ผ่องใส เปิดใจรับพลังจันทร์อย่างสงบ คุณจะพบว่าความสุข ความโชคดี และโอกาสใหม่ๆ จะไหลเข้ามาอย่างไม่คาดคิดหลังซูเปอร์ฟูลมูนผ่านพ้นไป
ซูเปอร์ฟูลมูนในคืนวันลอยกระทง ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เกิดขึ้นในราศีพฤษภ ซึ่งเป็นราศีแห่งความมั่นคงและทรัพย์สิน จึงส่งผลต่อดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศีในมุมที่แตกต่างกัน ดังนี้ ราศีเมษ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึง สิบเก้า เมษายน พลังจันทร์ส่งผลชัดเจนด้านการเงิน รายได้หรือผลตอบแทนจากการทำงานจะเริ่มเห็นผลหลังจากรอมานาน ระวังรายจ่ายฟุ่มเฟือย แต่ถือเป็นช่วงเหมาะกับการเริ่มลงทุนหรือวางแผนอนาคตทางการเงิน ราศีพฤษภ ยี่สิบ เมษายน ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม จันทร์เต็มดวงทับราศีโดยตรง เป็นช่วงเปิดโชคชีวิต หลายสิ่งที่ติดขัดจะเริ่มคลี่คลาย การงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลงใหญ่ เช่น ย้ายตำแหน่งหรือเริ่มโครงการใหม่ ความรักมีแววเข้าใจลึกซึ้งขึ้น ราศีเมถุน ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ถึง ยี่สิบ มิถุนายน พลังจันทร์กระตุ้นเรื่องภายในจิตใจ บางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจจะถูกเปิดเผย เหมาะกับการปล่อยวางอดีตและเริ่มต้นใหม่ โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์และการให้อภัย ราศีกรกฎ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม จันทร์เป็นเจ้าเรือนราศีนี้โดยธรรมชาติ จึงส่งผลแรงด้านความรู้สึก จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเพื่อนหรือสังคมใหม่ๆ โอกาสในการร่วมงานหรือเริ่มธุรกิจจะเปิดขึ้น การทำบุญในคืนนั้นเสริมโชคลาภอย่างยิ่ง ราศีสิงห์ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความอดทนในงานใหญ่ พลังจันทร์กระตุ้นให้คุณคิดใหม่ ทำใหม่ หรือแม้แต่เปลี่ยนเส้นทางชีวิต หากใช้พลังนี้อย่างถูกต้อง จะเปิดโอกาสสำคัญในเดือนถัดไป ราศีกัน ยี่สิบสาม สิงหาคม ถึง ยี่สิบสอง กันยายน เหมาะต่อการเรียนรู้และขยายโอกาสระยะยาว ซูเปอร์ฟูลมูนกระตุ้นให้เห็นภาพอนาคตชัดเจนขึ้น บางคนอาจได้รับข่าวดีเรื่องการเดินทาง การศึกษา หรือโอกาสจากต่างประเทศ ราศีตุล ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม จันทร์เต็มดวงส่งผลในด้านการเงินร่วม หุ้นส่วน หรือผลตอบแทนจากการลงทุน ช่วงนี้เหมาะกับการเคลียร์หนี้สิน หรือสรุปข้อตกลงทางการเงินใหม่ เพื่อเปิดทางรับสิ่งดีเข้ามา ราศีพิจิก ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เป็นช่วงเวลาที่สัมพันธ์ชัดเจนกับคู่ครองและหุ้นส่วน ฟูลมูนอาจเปิดเผยบางสิ่งที่ต้องแก้ไขในความสัมพันธ์ แต่หากผ่านไปได้ ความเข้าใจจะลึกซึ้งและมั่นคงยิ่งกว่าเดิม ราศีธนู ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง สิบเก้า ธันวาคม สุขภาพและการทำงานเป็นประเด็นสำคัญ ควรจัดระเบียบชีวิตใหม่ เลิกนิสัยที่ไม่ส่งผลดี เช่นการพักผ่อนน้อย หรือทานอาหารไม่เป็นเวลา จะมีโอกาสรับพลังใหม่และแรงบันดาลใจจากงานที่รัก ราศีมังกร ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง สิบเก้า มกราคม ฟูลมูนครั้งนี้ปลุกพลังด้านความรักและการสร้างสรรค์ คนมีคู่จะเข้าใจกันมากขึ้น ส่วนคนโสดอาจพบคนที่เข้ามาเติมเต็มหัวใจอย่างไม่คาดคิด โชคลาภมักมาพร้อมแรงบันดาลใจ ราศีกุม ยี่สิบ มกราคม ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ พลังจันทร์กระทบชีวิตครอบครัวโดยตรง มีแนวโน้มได้ซ่อมแซมบ้าน หรือวางแผนขยับขยายที่อยู่อาศัย ความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวจะดีขึ้น หากเปิดใจพูดคุย ราศีมีน ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคม ซูเปอร์ฟูลมูนเปิดพลังด้านการสื่อสาร และโอกาสใหม่ในการเรียนรู้ หากคุณเป็นนักเขียน นักพูด หรือต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ จะมีชื่อเสียงหรือแรงบันดาลใจเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน ฟูลมูนครั้งนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดในการปล่อยสิ่งเก่า เพื่อรับสิ่งใหม่ โดยเฉพาะการให้อภัยและการตั้งเจตนาใหม่ๆ เพราะทุกพลังของจันทร์ในคืนนี้ จะเป็นเหมือนประตูเปิดสู่เส้นทางใหม่ของชีวิตในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะมาถึง
เมื่อซูเปอร์ฟูลมูนและวันลอยกระทงมาบรรจบกันเช่นนี้ ถือเป็นคืนมหาพลังจันทรา ที่โบราณเชื่อว่า จิตที่บริสุทธิ์และเจตนาที่แน่วแน่ สามารถเปิดพลังจักรวาลได้เต็มที่ และยังเป็นจุดเชื่อมของการปล่อยวาง ขอพร รับสิ่งใหม่ไปพร้อมกัน
ในทางโหราศาสตร์ พลังพระจันทร์เต็มดวง เป็นจุดสูงสุดของพลังธาตุน้ำ ซึ่งแทนด้วย อารมณ์ ความรู้สึก ความเชื่อมโยง และความอุดมสมบูรณ์ ดังนั้น การทำบุญหรือการขอพรในคืนนี้ หากทำด้วยความตั้งใจจริง จะให้ผลแรงกว่าปกติหลายเท่า เคล็ดเสริมดวงคืนซูเปอร์ฟูลมูน จุดเทียนกลางแจ้ง หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศพระจันทร์ขึ้นในคืนลอยกระทง แล้วตั้งจิตอธิษฐานขอพรสามประการ ประการแรก ขอให้ปล่อยทุกข์เก่าที่ไม่จำเป็น ประการที่สอง ขอให้ได้เริ่มต้นใหม่ ด้วยจิตผ่องใส ประการที่สาม ขอให้มีความสมบูรณ์ทั้งกายและใจ ปล่อยกระทงในน้ำสะอาด หรือแม่น้ำสายหลัก พร้อมระลึกถึงสิ่งที่ต้องการปล่อยออกจากชีวิต เช่น ความเศร้า ความคับข้องใจ หรือกรรมเก่าที่แบกไว้ แล้วกล่าวคำว่า ขอให้สิ่งไม่ดีจงลอยไปกับสายน้ำ ขอรับพลังแห่งจันทร์ใหม่มาสู่ชีวิต ถวายดอกไม้สีขาว น้ำอบ และข้าวตอกดอกไม้ให้พระจันทร์ ตามคติพราหมณ์โบราณ เชื่อว่าเป็นการบูชาเทพีแห่งจันทรา เพื่อเปิดรับพลังแห่งความรักและความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต สวดคาถาบูชาพระจันทร์ก่อนเที่ยงคืน บทสวดที่นิยมใช้คือ อิมังจันทรัง ปะระมังสะระนัง คัจฉามิ พร้อมสมาธิภาวนาให้จิตนิ่งอยู่กับแสงจันทร์ ใส่เสื้อผ้าสีเงิน ขาว ฟ้าอ่อน หรือสีชมพูอ่อน ซึ่งเป็นสีแห่งพระจันทร์และดาวศุกร์ ช่วยเสริมพลังแห่งความสงบ ความรัก และเมตตามหานิยม บริจาคน้ำหรือทำบุญให้ผู้ที่ขาดแคลน เพราะธาตุน้ำสัมพันธ์กับพระจันทร์โดยตรง บุญจากการให้น้ำจะช่วยให้ชีวิตไม่ติดขัด และเปิดทางโชคลาภในเดือนถัดไป ระยะเวลาพลังของซูเปอร์ฟูลมูน พลังของพระจันทร์เต็มดวงจะส่งผลแรงที่สุดในช่วง ห้าถึงหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะค่อยๆ คลายลงภายใน เจ็ด วันหลังจากนั้น จนถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ในช่วงเวลานี้เหมาะที่สุดสำหรับการขอพรเรื่องความรัก การให้อภัย การเริ่มต้นใหม่ และการปลดปล่อยภาระทางใจ คืนซูเปอร์ฟูลมูนจึงไม่ใช่เพียงค่ำคืนแห่งความงามบนท้องฟ้า แต่คือคืนแห่งการคืนสมดุลให้ชีวิต คืนที่ให้เราได้วางอดีต ยิ้มกับปัจจุบัน และเปิดหัวใจรับอนาคตใหม่ที่กำลังจะมาอย่างสง่างาม